ครับสวัสดีครับพี่น้อง ช่วงเช้าๆนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เคารพ มื้อนี้เช้านี้ก็สิมีของ มาฝากพี่น้องนะครับมีสิ่งของพาเยี่ยมชม ครับมันเป็นเปลี่ยนบรรยากาศช่วงเช้านะครับ สำหรับพืชผัก ความแตกต่างนะครับพาพี่น้องรับชมความแตกต่าง การเวลา นะครับเปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลง ไปอยู่ตลอดนะครับสำหรับพืชผักเฮาก็มีการ เก็บเกี่ยวนะครับผลผลิตที่ ได้จากเขา พี่น้องเฮาก็ พาพี่พาน้องนะครับ รับชม ความเปลี่ยนไปนะครับคือการเฮ็ด เกี่ยวแก่กับ พืชผักนะครับ มันเป็น ไปแบบ การ เฮ็ดการทำมีการเปลี่ยนแปลง ให้มากให้ผล นะครับพี่น้อง นะครับมันก็มี ภาพที่ ภาพรับมุมมอง ที่เป็น ประโยชน์ สำหรับผู้ เขามาเยี่ยมชม หรือผู้ผู้ที่มีความสนใจ ทางด้านการอยากปลูกอยากฝัง นะครับเฮาก็ พาพี่น้อง เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับคอยเบิ่งไปพี่น้อง ภาพรับมุมมอง การรีวิวให้พี่น้องรับชม คือเฮาสิพาพี่น้อง เยี่ยมชม การเปลี่ยนความเปลี่ยนแปลงนะครับ ความ เคลื่อนไหวทางหัวทางสวนของเฮา ดีขึ้น หรือ บ่ดีขึ้นเฮาก็ได้หยิบยก เป็นประเด็นจากช่องทางการเฮ็ดการทำล่ะพี่น้องนะครับที่เฮา ว่าเฮ็ดการเฮ็ด ปลูกพืชผัก หลักๆเป็น หลักฐานหรือเป็นฐานอาชีพ ที่ ปัจจุบันนี้ มันเฮ็ดให้เฮา ดีขึ้นบ่จริงแท้บ่นะครับก็เลยอยากให้พี่น้อง รับชมเบิ่งแยง อยู่ตลอดนะครับสำหรับทางสวน สำหรับตอนนี้ก็สวัสดีพี่น้องแล้วก็ขอให้ ช่องทางนะครับ เกษตรลุยสานพันธุ์ข้าวเหนียวนะครับเกษตรคนจนก็มา ขอรีวิว ให้พี่น้องรับชมนะครับ คือ ทุกสิ่งทุกอย่าง ผลผลิต ที่เป็นเม็ดเป็นหน่วย ได้เก็บ อยู่เก็บกินนะครับเก็บขายเก็บขาย ได้ นำเขา โดนนานส่ำใดนะครับ บางคนหรือข้อคิด แนวทางมันก็แตกต่างกันนะครับ เหตุผลก็คือ หยิบยกนะครับ ความคิดของคนเรามันก็แตกต่างแบบแบบ แง่ลบแง่บวกแง่ดีก็มี แง่บ่ดีก็หลายนะครับพี่น้องเราก็ สามารถ พาพี่พาน้องเบิ่ง นะครับ การเฮ็ดพืชผักการปลูก คืออย่างการปลูกนี่พี่น้องนะครับอันใดได้ผลผลิต เราก็ เอาออก นะครับเป็น พืชเศรษฐกิจหมุนเวียน ให้มีรายได้ให้ขายได้การยอดขายนี่คือให้ได้ขายได้คู่มื้อนะครับ คือเฮ็ดให้พี่น้องรับชมนะครับเป็น แบบอย่างนะครับมันก็สามารถที่ได้เลยพี่น้องถ้าคนเฮา มี ความมานะนะครับสำหรับการเยี่ยมชม เบิ่งแล้วเฮาก็ เป็นภาคปฏิบัตินะครับหากไปนำไปเป็นภาคปฏิบัติ มันก็สิสามารถที่ให้คนยืนหยัดอยู่ได้นะครับ หลายหลายอย่างแล้วพี่น้องนะครับ ตระกูลพืชผัก เรื่องหนักๆก็คือ เป็น พืชผักผสมผสานนะครับ รับชมไปเรื่อยๆพี่น้องเฮาก็ สวนทั้งสวน ของผมก็ มันเป็นสวนบ่ใหญ่ก็จริงพี่น้องแต่เฮาก็พยายาม ปลูกสิ่งปลูกของให้ หลายหลากนะครับให้หลากหลาย เป็น ให้ได้ยอดขาย มื้อละเป็นพันพุ่นล่ะพี่น้องนะครับ ปลูกหลักร้อยหลัก สิบหลักร้อย สามารถ เฮ็ดให้มีรายได้เป็น มื้อละ พันนะครับถือว่า มันก็สุดยอดแล้วพี่น้องนะครับ สำหรับ ทำมื้อนี้นะครับทางสวนของเราก็ หลักๆใส่น้ำหมักนะครับใส่น้ำหมักฉีดพ่น น้ำหมักที่เราเฮ็ดนะครับ ที่ทางสวนของผมเองได้เฮ็ดขึ้นมานะครับจะเป็นน้ำหมักสูตรน้ำหมักของ ทางสวนของผมเองนะครับจะเป็นน้ำหมักหน่อกล้วยนะครับที่หลักๆเอามาฉีดพ่น พืชผักนะครับ ใช้เวลาบ่โดนนะครับสองอาทิตย์อาทิตย์สองอาทิตย์ นะครับ พี่น้อง ให้ได้ เจริญเติบโตเร็วนะครับ เอาง่ายๆก็คือท่านขาขั้นขายเลยพี่น้องท่านเงินท่านทองครับ ก็เลย ที่พาพี่น้องหาเวลานะครับเบิ่งวิธีการทำหรือน้ำมักที่ผมได้ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่ง นะครับมักไปโดนเท่าไรก็แห้ง นะครับแห้งดีนะครับเป็นสูตรน้ำมัก เวลาเฮาเอามาฉีดพ่นพืชผักเขาสิเร่งความเจริญเติบโตให้ได้เร็ว นะครับต้นใหญ่ต้นอวบ น่ากินน่ารับประทานเลยพี่น้องนะครับผักสวยๆพี่น้อง ลูกค้าเห็นก็ต้องหูต้องตาแล้วพี่น้องนะครับ ที่นี่แล้วเฮาก็ พาพี่น้อง นะครับรับชมอยู่นี่มัน ก็ได้ หลาย หลายเทียหลายหนแล้วพี่น้องหลายเทียหลายที่แล้วที่เฮาได้ผลผลิตของเขา นะครับว่ามันใน หน่อยครั้งนะครับ ที่เปลี่ยนแปลง ที่เฮาเฮ็ด นะครับจะเป็น ก้อนอิฐหรือเป็น กองโฟมนะครับจะเป็น กระถาง มันก็สามารถ สร้างประโยชน์ให้ได้หลายอย่างนะครับการปลูกปลูกพืชผัก ด้วยพื้น ซีเมนต์หรือพื้น ดินที่แข็งๆนะครับ หลังบ้านหน้าบ้านพี่น้องเฮาก็สามารถเฮ็ดได้นะครับเพราะว่าปลูกใส่กระถาง มันก็บ่ได้ขุดได้ก้นล่ะพี่น้องนะครับเฮาก็แค่ปรุงดินนะครับหาดินมาปรุง ให้ ได้ สัดได้ส่วนเฮาก็ปลูกสิ่งปลูกของนะครับก็ปลูกเฮาก็ต่อเติม นะครับสอดสารอาหารให้เขาเรื่อยๆก็สิมีบางส่วนนะครับเอาลงดินนะครับจะเป็นมะเขือพริก ที่นี่ ที่รีวิวให้รับชม อยู่ตลอดนะครับคือการปลูกนี่คือการเปลี่ยนแปลงการปลูกการฝังนี่เราปลูกใหม่ไปเรื่อยๆ นะครับ ก็ถ้าพี่น้องเบิ่ง เป็นแบบอย่างนะครับสามารถ เฮ็ดได้ พี่น้องรับชมเบิ่งนะครับเนื้อที่บ่หลาย สถานที่น้อยๆแต่ว่าปลูกของ ได้ เกินร้อยอย่างเลยพี่น้อง ตระกูลพืชผักทั้งหลายเฮาก็พยายาม ปลูกให้หลายที่สุดแล้วก็ปลูกให้ ต่อเนื่องนะครับการปลูกก็ต้องปลูกให้ต่อเนื่องนะครับพี่น้อง อย่าให้สะดุดในการค้าขาย นะครับคือหลักๆผลผลิต เป็นแนวคิดแนวทางของเฮานะครับจากทางสวน หยิบยกมาฝากพี่ฝากน้อง ชาวสวนชาวเกษตรเกษตร ผู้มือนี่ก็เป็นเกษตร วิวัฒนาการเกษตรยุคใหม่นะครับ คิดใหม่ทำใหม่ ด้วย ไอเดียแนวคิด พี่น้องก็ พยายามอย่าใส่ต้นทุนสูงนะครับก็คือ หยิบยกประเด็นจากทางสวนผมมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับการ เฮ็ดซุ้มเฮ็ดโดมเฮ็ด ข้าง เฮาสิเฮ็ดให้มีสีสันจักหน่อยนะครับแม้นจะเป็นไม้ไผ่ หรือไม้ยูคานะครับคือ การวาง น้ำท่อน้ำคือกันพี่น้องการวาง ท่อน้ำ พี วี ซี หรือหัวสปริงเกอร์ เป็นตัวซอยได้ ระดับหนึ่งนะครับเวลาเฮาเขาน้ำหัวน้ำเขา นะครับมันก็เป็นการประหยัดแห้ง ก็มีการ นะครับที่เฮา ใส่น้ำประปานะครับเฮาก็ต้อง ใส่ว่าวเลยพี่น้อง ใส่ว่าว เพื่อเฮาสิเปิดหลายๆหัว เฮาก็ค่อยเปิดทีละหัวสองหัวนะครับคือการใส่ว่าว เพราะว่าน้ำประปาเนี่ยไหลบ่แห้งนะครับเฮาก็ ใส่การปรับ นะครับ ปรับ ประยุกต์ใส่เอานะครับจะเป็นคางคือกัน จะเป็นคางเป็นซุ้มนี่ก็สามารถ ใส่ประโยชน์ได้หลายเทื่อนะครับใส่ประโยชน์ได้หลายครั้งหลายหน ปลูกกันนี่ไว้แล้วเราก็ปลูกกันใหม่นะครับ จังตระกูลบวบ นะครับพี่น้อง ตระกูลบวบนี่ถ้าเรารักษาดีนะครับเป็นสารอาหารให้ น้ำให้น้องหรือสารอาหารต่อเติมฉีดพ่นฮอร์โมนนะครับ อายุได้โดน นะครับได้ผลเก็บผลผลิต ให้เกินคุ้มเกินค่า นะครับ หากเขาเฮ็ดเข้าใจหากเขาเข้าใจ ในการเฮ็ดนะครับพี่น้อง ก็ ที่ว่าได้คุ้มค่าเนี่ยได้ได้แบบใด ก็ได้ผลผลิตคือได้ค่าได้ขายได้เก็บโดนขายโดนเลยพี่น้องนะครับ แล้วมะเขือเทศนี่ก็ อ่าบ่ทันเบิดมากนะครับพี่น้องก็มีแน่ยังแน่ แต่เราก็มีการปลูกทางอื่นนะครับ ปลูก อ่าหม่องอื่นนะครับเราพยายามจะปลูกของซ้ำกันนะครับ อ่าเรามะเขือเทศออกแล้วเราก็ต้องปลูกแนวใหม่นะครับ อ่าผักกระถางเราปลูกใส่กระถางเนี่ยเราก็ต้องมีการ อ่า พลิกหน้าดินคือกันพี่น้องตากหน้าดินนะครับเวลาเราปลูก อ่าเราเก็บผลผลิตได้แล้วเขาหมดหมากหมดผลแล้วเราก็ พลิกหน้าดินนะครับตาก หน้าดินไว้ซะก่อนนะครับเพื่อเป็นการกำจัด เชื้อโรคเชื้อราซะก่อนนะครับ สาเหตุ หลักๆที่ชาวสวน ควรรู้นะครับ คือการปลูกการฝังเนี่ยก็ต้อง สารอาหารเนี่ยพยายามนะครับสารอาหารเนี่ยคือต้องพยายามใส่ต้นทุน การคิดค้น จากทางสวนของเราเองนะครับจะเป็นฮอร์โมนนี่ หรือจะเป็น สารอาหารที่เรามาบำรุงพืชผักนี่พยายาม พยายามอย่าใส่สารเคมีนะครับเพราะว่าเราก็ต้อง มีวิธีการ ในการ หาวงขาหนอนนะพี่น้องกำจัดพวกเพลี้ย แมลงวันทอง หรือ วงหนอนนะครับมันสามารถ น้ำหยอกกับน้ำวงได้นะครับก็ต่อไปก็จะ อธิบายทางคลิปแล้วก็สิพาพี่น้อง รีวิวรับชมพาเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ ท่านใดนะครับมีความ อยาก รู้ก็ค่อยๆติดตาม ทาง เกษตรช่องทางเกษตรคนจนนะครับ ช่องทางของผมผมก็จะได้ คอยเคลื่อนไหวให้พี่น้องรับชมต่อไปนะครับ สิพยายามเอาสาระมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ทุกท่านทุกคนสิ่งใดที่เป็นประโยชน์ เฮาก็สิเอามาฝากตอนนะครับสำหรับผู้ที่ อยากได้ สาระควรรู้สาระน่ารู้ ฝากทุกท่านนะครับ รับชมต่อไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ใต้คลิป เฮาก็สินำทุกสิ่งทุกอย่าง เอามาให้พี่น้องรับชมนะครับฝากถึงทุกคนก็แบ่งปัน แบบชั้นพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ บ่อยากเว้าหลายอย่าห่างนะครับเพราะว่าเฮาก็ทั้งเฮ็ดงานนะครับช่วงเช้าๆ สุดท้ายฝากทุกคนเข้ามาเยี่ยมชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ สาระ ล้วนๆนะครับประโยชน์ ที่มาแบ่งปันให้พี่น้อง รับชม ต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ มีความสุขในการรับชมประโยชน์พร้อมแบ่งปัน ทุกคนทุกท่านสำหรับคลิปนี้สวัสดีมีความสุขครับ